เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้เองทำหรือยัง
ยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
จิ้น วันนี้
ก็ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิด
ครับ
โอ้ย
ร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ขอโทษครับเจ
ขอโทษครับเจ๊
เดี๋ยวผมจะทำเพลงข้างการให้เลย
เดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
อ๋อ
ครับผม
ฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำ
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเพลงความเจ็บปวดให้เลยข้างการทีแมดาว
ฉันเตือนแกแล้วนะ
เอ้ย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
บอย อืม อืม นิวจิ๋วล้อเล่น อืม พี่จิ๋ว ไอ อืม อืมบอย
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
14อีกครั้ง
หยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออก้อยหนุ่มขอโทษนะก็ยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่า
รักนิวจิ๋ว
ต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เมื่อไม่มีเพลงอะตอมชนะการกับแพทย์วงเพลียอยู่นี่แหละ
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปสิไป
เออไปก็ได้
ไปก็ได้
ไป ออกไป
ถูกจับข้อหาหลอกลวง สวัสดีครับ จอน อัด วิ่งไปหาพี่
ชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครกอบรักคุณหรือใจค่ะ แล้วพุทธศาสนาสุภาษิตบทนี้ กากาลังเจยะวานะประถาวิทยาศาสตร์ผู้ฉลาดคุณรู้จักเวลาที่ควรไม่ควร
ตับต้อง
และปิดท้ายข่าววันนี้นะคะขณะที่มาชมแมวน้อยนะคะ เป็นสัตว์ที่น่าทึ่ง เพราะมันน่ารักที่สุด
เลยนะคะก็เลยมีหนังทำนี้ได้ดีครับ
การดูแมวตัวน้อยนะคะที่เป็นเรื่องยาก
ไป
ที่สุด คือพยายามให้หัวเราะทักทายนั่นเองนะคะ
ไป
ลาไปด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
อย่าทิ้งฉันไป
กสโนเป็นต้นนะ
สัจวาจานั้นเป็นรากฐานของการทำงาน หรือการดำรงชีวิตหรือที่งานที่มีความก้าวหน้า
มิซูบิชิยังมานิวจิ๋ว
มีความสำเร็จ
ฮาตาริยังมา
สัตว์เป็นการตั้งใจตั้งจิตใจ
ฮาตาไล
วาจาเป็นคำพูดออกมาแสดงถึงคำพูดนั้นต้องออกมาจากใจ
ขำอะตอม
คือเป็นการตั้งใจ
ธรรมชาติ
ที่จะทำอะไรเพื่อความสำเร็จในงานนั้น พระราชดำรัส
นิวจิ๋วรายการ
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร